สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำยากันยุงครับ คือทำเทื่อเดียวใช้ได้อยู่เป็นอาทิตย์ครับ ประหยัดก็ประหยัดครับ ไล่ยุงให้งัวหรือจะไล่ยุงให้คนอยู่ในบ้านก็ได้ครับ ตามด้วยขวดเปล่าครับ ขวดน้ำเปล่า สิ่งที่สองครับ คือยากันยุงครับ ยากันยุงที่ทาครับ ทากันยุง กย 15 นะครับ ตัวที่สามนี่คือยาพาราครับ แค่สามอย่างนี่ครับ คือวัตถุดิบที่ได้ซื้อนี่คือมีสองอย่างครับ สองอย่าง สามอย่างครับ นี่ครับ สามอย่างครับ น้ำส้มสายชูครับ สามอย่างบวกกันใช้ได้ผลดีเกินคาดครับ ยุงบ่มีเข้ามาใกล้เลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นเฮามาทำ เอาขวดมาก่อนครับ ขวดน้ำเปล่า คือเฮาจะใส่วัตถุดิบเข้าไปในขวดครับ เพราะว่ามันจะได้แขวนไว้ครับ แขวนไว้ในบ้านหรือไว้ตามคอกวัวแล้วแต่จะเอาไปใส่ครับ เฮาต้องเจาะรูนี่ครับ เจาะรูเพื่อว่าให้กลิ่นของยากันยุงมันออกมานี่ครับ เจาะไว้นี่ครับ ง่ายสุดคือใช้ไฟลนครับ มันจะเป็นรูระบายกลิ่นของยากันยุงครับ ออกมาได้ ครับ ผมทำเป็นสองขวด เพราะว่าผมจะใส่สองซองครับ ใส่สองทีก็ได้ครับ ครับ อีกขวดหนึ่ง ทำกันได้ง่ายๆครับ ทำกันเทื่อเดียวใช้ได้เป็นอาทิตย์ครับ ครับเจาะให้ได้สี่รูครับ ครับ ง่ายๆ ครับ อันนี้คือเติม นี่แหละครับ วัตถุดิบเฮา คือยากันยุงครับ ยาทากันยุง ผมจะใส่ขวดละซองครับ เพราะว่ามันจะเป็นโตะไล่ยุงหนีครับ บ่ให้ยุงเข้าใกล้ กลิ่นมันจะส่งกลิ่นออกมารูที่ปาดไว้นะครับ คือกลิ่นที่ยุงบ่ชอบครับ สิ่งที่สองครับ พาราครับ เม็ดหนึ่งครับ ต่อมา คือน้ำส้มสายชูครับ ผสมน้ำครับ จักหน่อย เขย่าให้ยาพารามันละลายครับ เอาเชือกมา เพราะเราต้องไปแขวนไว้ครับ ครับ คือนี่แล้วแล้วครับ ถ้าแต่จะไปแขวนไว้ครับ ตามคอกงัวหรือตามบ้านก็ได้ครับ หม่องที่มันมียุงหลายๆ นะครับ ครับ อีกขวดหนึ่ง ขวดนี้ก็ทำคือกันครับ แบบง่ายๆ ไผๆ ก็ทำได้ครับ ถ้าเฮาซื้อนี่ก็ 5 บาท มันใช้ได้คราวเดียวครับ มันก็เบิด แต่ว่าเฮาทำแบบนี้ มันใช้ได้โดนกว่ากันครับ คุ้มกว่ากัน ประหยัดก็ประหยัด บ่ได้สุมไฟให้ควนยากครับ ตามคอกงัว แค่เฮามีสองสามอย่างนี่ก็ได้แล้วครับ เติมน้ำเข้าไปครับ เสือกใส่ก็คือแล้วครับ เขย่าให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปห้อยให้เบิ่งครับ ห้อยนี่ครับ สำหรับยากันยุงให้งัว หรือไว้บ้านก็ได้ครับ แล้วแต่พี่น้องสะดวก เอาไว้บ้านก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นการไล่ยุงบ่ให้เขามาใกล้ครับ นี่ครับ คือยาที่เฮาทำแล้ว คือขวดนี้ผมเอามาไว้คอกงัวครับ แต่ก่อนนี่เพิ่นจะสุมควนไล่ยุงครับ แต่ว่าหลังจากนี้จะบ่ได้สุมอีกแล้วครับ นี่ครับ ผมจะให้เบิ่ง นี่ครับ เพิ่นสุมอยู่นี่ หลังจากที่ใส่ยากันยุงแล้วครับ ต่อไปจะบ่มียุงมากวนงัวอีกแล้วครับ ถ้าหากว่าบ้านพี่น้องคอกงัวมียุงหลาย พี่น้องก็ทำตามผมนี่แหละครับ แบบง่ายๆ แบบประหยัดครับ สำหรับการทำยากันยุงให้งัวครับ หรือให้คนก็ได้ครับ จุดสำบานได้เบิดครับ สำหรับการทำยากันยุงขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม